ฮัลโหล กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาในโหมดของการเรียนรู
อะไรจ๊ะ
้
เรียนรู้
เป็นโหมดของการเรียนรู้ ไม่หรอกก็คือเป็นโหมดแบบมาเล่าสู่กันฟังมา
ใช่
สาธิตวิธีการใช้แบบจริงๆให้ดู
อืม
เนาะ ก็คือวันนี้เราจะมา ให้ดูกระเป๋า hermes นะคะ รุ่น birkin ซึ่งเพื่อนมีทั้งหมด 3 ไซส์ ก็คือไซส์แรกก็คือจะเป็นไซส์ 35
ที่ตัวเขาใช้ด้วย
แล้วก็ไซส์
ที่ตัวลูกใช้ด้วย
30 แล้วก็ไซส์ 25 ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็จะมาอธิบายแล้วก็เหมือนมาใช้ให้ดูว่ามันแบบบรรจุหรือบรรจุอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นหนังอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ละเอียดนะคะ ยังไงก็ติดตามนะคะ
อืม
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยค่ะ ไปเริ่มฟังกันเลย
อ่ะดูซิใบไหนจ๊ะใบนี้
นี่ใบนี
ใบนี้แม่ซื้อให้เขาเองตอนที่เขาเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆก็เป็นไซส์35
้ ใช่ เป็น Birkin ไซส์ 35 นี่
อืมใช่
buckle สีเงินก็จะมีความเน่าเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าเขาจะได้ใส่เสยอะไรเข้าไปอยู่ในนี้หมดจะได้ไม่ต้องลืมของไงคะ
ใช่
ก็เลยอ่ะซื้อให้เขาแต่แม่บอกก่อนเลยนะว่าเวลาแม่ซื้ออะไรเนี่ยแม่ก็จะอาจจะโชคดีนิดนึงที่ว่าซื้อในราคาที่แบบไม่ได้แพงเพราะแม่จะเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วไงก็เลยแบบถ้าจะซื้อก็ซื้อเลยก็เนี่ยก็เลยซื้อใบนี้ให้เขาเขาก็บรรจุของได้เยอะมากเวลาไป่มหาวิทยาลัยนะไหนลูกลองอธิบายซิใส่อะไรไปมั่ง
ใช อันนี้คือหนังอะไรก่อน
นะอันนี้คือหนังโตโก้เพราะว่าเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่เราก็ไม่อยากให้ใช้อะไรที่มันแพงมากนักแล้วก็มันก็เป็นหนังที่ทนหน่อย
ดูแลง่าย
ดูแลง่ายโดนน้ำอะไรเช็ดมันก็ง่ายไงแม่ก็เลยแบบเลือกอันนี้ให้เขาแล้วก็ให้เขาใส่เข้าของอะไรเนี่ยไปมหาวิทยาลัยได้ง่ายๆอะนะคะ
คือมันจุมากอะไซส์ 35 มันก็จุมาก
มันจุมากนะเนี่ย
มันก็สามารถใส่แบบ
ของอะไรที่ลูกใส่อ่ะ
อ่ะ ขวดน้ำใช่ไหมก็ใส่ได้
อ่า
อ่ะ แว่นตา
อ่า
ก็ใส่ได้
กระเป๋าต
อันนี้กระเป๋าตังค์ คือกระเป๋าตังค์เราเป็นคนกระเป๋าตังค์เล็กอยู่แล้ว
ังค์
ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหา แต่มันก็จะมีพวกแบบ อ่ะ กล่องฟิล์มอย่างเงี้ย
เนี่ยไปถ่ายเพยกับลูกกับเพื่อนเขาถ่ายรูป
แล้วก็สมุดโน้ตที่ไม่ต้องพกทุกวันอยู่แล้ว เป็น planner
อ่า
แล้วก็ อ่ะ กระเป๋าเครื่องสำอาง
อ่า
อันนี้คือแบบ daily เลยนะที่เพื่อนจะต้องใช้
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมติออกไปคุยงานกับเพื่อนก็จะมีแท็บเล็ตซึ่งก็เนี่ยเท่านี้
เนี่ย มันก็ดูแบบว่าเหมาะกับเขา
มันก็ จุได้หมดอะทุกคนในใบเดียว
อ่า
แต่มันก็จะมีความหนักนิดนึงนะ แต่มันก็อดทน มันก็ทนได้ เพราะว่ามันก็แค่ใบเดียวแล้วกระเป๋ามันทนมาก คือสามารถจะใส่อีกกี่ร้อยอย่างก็ได้อะ
แล้วบอกก่อนนะเวลาเขานางใช้นะโอ้ย ชอบนี่ใช้เสร็จปุ๊บวางกับพื้น
กับพื้น
แล้วพอเราบอกว่าอุ้ยลูกทำไมเอาวางกับพื้นก็บอกฝรั่ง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 
ซื้อมาใช้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
เพราะว่าเวลาไปเมืองนอกเนี่ยพวกฝรั่งอ่ะเขาจะบอกเลยนะเบอร์คง birkin หนังจระเข้นี่วางกับพื้นเขาก็จะพูดคำนี้กับแม่ฝรั่งฝรั่งอ่ะโอเคเราก็ไม่อยากจะแบบขัดเขาแต่บังเอิญแบบมันเป็นหนังที่ทนแล้วมันบังเอิญนี่มันมีหมุดไงมีหมุดตรงนี้
ใช่ ใช่ ก็ซื้อมาใช้อ่ะ เออใช่
ช่วยทำให้แบบว่าไม่ไปกระทบกับพื้นมากนักอะไรเงี้ยแต่มันก็อยู่นานมากเลยนะคะตั้งแต่เขาเรียนนี่เป็น10
ไม่ไปกระทบข้างล่างเออ
ปีเนาะ
ใช
ใช่เป็น่ 10 ปีเป็น10ปี
ไม่แล้วพอหลังจากที่ไม่ได้ไปเรียนแล้วอะไรเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่ถ้าสมมติว่าไปเมืองนอกอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะแบบเหมือนเป็นกระเป๋าแบบขึ้นเครื่องอ่ะเอาง่ายๆมันแบบ
อืม เออใช่ใช่
บรรจุได้ทุกอย่างแม้กระทั่งแบบของใช้ที่ต้องใช้บนเครื่องหรือไปต่างจังหวัดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งใบแบบที่จะได้ไม่ต้องมีกระเป๋า2กระเป๋า3กระเป๋า4ที่เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
ซึ่งข้อดีของมันก็อย่างที่บอกก็คือสามารถจุของได้เยอะมากๆแล้วก็ทนน้ำหนักได้พอสมควร
อืม อืม
แล้วก็หนังมันอดทนมากไม่ว่าจะสะเทินน้ำสะเทินบกมันก็ยังไม่เป็นไรคือถ้ามันเลอะน้ำหรือเลอะนมเลอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเช็ดออกได้ทันทีข้อเสียก็จะเป็นว่าคือถ้าใช้ไปเยอะๆใช้ไปบ่อยๆปุ๊บ
มันก็จะนิ่ม
หนังมันก็จะนิ่มขึ้นแล้วตัวกระเป๋ามันก็จะเริ่มย้วยเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็น
มันก็เท่เนาะ ก็เท่อืม
อะไรที่เป็นข้อเสียขนาดนั้นอะ
ใช่ก็เท่ไปอีกแบบอ่ะเออเท่ไปอีกแบบ
แต่เรารับได้เพราะมันก็กลายเป็นกระเป๋าที่ใช้ไปแล้วมันก็ดูวินเทจดูอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
นั่นแหละ
ก็เนี่ยจะเหลือเนี่ยค่ะเหลือ35เนี่ยใบเนี้ยแหละไว้ให้เขาเพราะว่าตอนนั้นที่แม่บอกไงว่าแม่ขจัดหมดแล้ว
ใบเดียว ใช่ อ่ะถูก
แต่ใบเนี้ยเก็บไว้ก็คือมันเป็นใบแรกของเขาแหละแล้วก็มันยังใช้งานได้อยู่แล้วมันเป็นสีดำแล้วอดทนมากอดทนมากอันนี้
อืม ใช่อดทนมากนี่
แล้วก็มันก็เหมาะกับเขาแต่งตัวด้วยดีเลยแหละอันเนี้ยเหมาะกับเขามากๆนี่แหละค่ะ
อืม อืมให้ดูข้างใน
เนี่ยมันใหญ่อ่ะมันใหญ่
ใหญ่มาก
เนี่ยไซส์35
เนอะ
อืม ป่ะ
ไปต่อกันที่ไซส์เล็กลงมาบ้างที่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพื่อนชอบถืออะไรอย่างเงี้ย
ต่อไป อ่ะ มีเหตุผลมาบอกมีอีกตอนแรกก็อุ้ย35ดีแล้วจะต้องมี30อ่ะนี่ค่ะใบนี้
หรอ นี่ใบนี้
อืม
อันนี้เป็นไซส์30นะคะเป็น buckle ทองก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้เนาะ
อืม บอกอยากได้มากอันนี้เพราะว่าหนึ่งเป็นหนัง Epsom เพราะว่ามันจะเป็นอยู่ทรงหน่อยแล้วก็ลูกอยากได้
ใช่
buckle ทองมีก็รู้ใช่ไหมว่าลูกอะชอบ
ใช่
buckle ทองนางมีเหตุผลของนางทุกอย่างและนางก็จะชนะเสมอเพราะว่าเปล่าใจนี่ไปแล้วไงคือเขาอยากได้อะไรก็ไปแล้วซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ชอบเหมือนกัน อืม คือหนัง Epsom ก็ข้อดีก็คือจะอยู่ทรงกว่าหนังโทโก้เมื่อกี้
อืม อืม
ก็ใช้ไปยังไงมันก็ไม่นิ่มเท่าหนังโทโก้แน่นอนเราไม่ย้วยแน่นอน
อืม อืม
แล้วก็ไซส์30ก็เป็นไซส์ที่กระทัดรัดแต่ก็สามารถจุของได้เหมือนกัน
อืม แต่ไม่ได้มากเท่า
ไม่ได้มากเท่า35แต่ก็จุได้พอสมควรเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เพื่อนก็จะใช้ออกไปคุยงานออกไปอะไรเงี้ยเพราะเพื่อนก็ต้องมีพกของอะไรเงี้ย
อ่า อืมหืมอืม ในกลางวัน เนี่ยหนังมันจะตรง
ก็ คือความจริงแล้วเพื่อนว่ามันน่าจะใส่
ตรงหน่อย
iPad ได้ แบบ iPad Pro อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะเพราะว่าเพื่อนก็เคยใส่แล้วนี่ไง
อืม อืม
มันก็ใส่แท็บเล็ตเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าจะใส่แบบอะไรที่จริงจังแบบเมื่อกี้ก็คงจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้เยอะมากใช่ใช่ให้ทนุถนอมเขาหน่อย
ก็ ใช่ก็ใส่สมุดใส่อะไรอย่างงี้ได้เนาะก็เป็นอะไรที่มันก็
อืมอืม
practical พอสม
จะเหมาะนี่แหละเหตุผลมีอีกใบหนึ่งอืมไม่ว่ากัน
ให้ดู
ใช่แล้วแม่ก็ซื้อในราคาที่ก็บอกแล้วไงอะไรที่แบบว่าจะอยากได้เนี่ยก็รีบซื้อซะก่อนก่อนที่ราคามันจะไปไกลกว่านั้นอะไรเงี้ยก็พอเขาพูดปุ๊บก็อ่ะซื้อให้เขาแต่มันก็คือโอเคถือว่ามันไม่ได้แบบแพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ใช้งานจริงๆ
ใช่
เขาใช้งานจริงๆ
ใช้งานจริงๆอันเนี้ยแล้วก็สภาพยังใหม่อ๋อไม่ที่สภาพใหม่เนี่ยคือเอาไปทำมาเพราะว่าตอนที่เราไปลอนดอนเราไปใช้ที่นู่นแล้วก็สภาพเยินมากตอนกลับมา
อืม อืม อืมถลอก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 
มุมเมิมก็คือถลอกมากก็นี่ก็เอาไปทำสปามาเรียบร้อยก็เลยจะดูใหม่นิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ อืม
ตอนอยู่ลอนดอนก็เป็นกระเป๋านักเรียนหนึ่งใบนะที่เอาไปเรียน
โอเค ใช่ใช่ต่อมา
เรามาต่อกันที่ไซส์เล็กลง
ค่ะอืมต้องมี
อันนี้เป็นไซส์ที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราชอบมากที่สุด
ใช้ด้วยกันแม่ลูกตอนนี้เพราะเขาเริ่มมีอายุมากขึ้น
ใช่
<laughs> ขอขำหน่อยนะ <laughs> แม่เพราะไม่งั้นนะชอบหาว่าแม่ชอบว่าแม่ว่าแม่ชอบว่าแม่อ่ะเขาก็เริ่มมีอายุมากขึ้นนิดนึงก็พอที่จะถือได้แต่ว่าเขาก็จะขอถือไปงานตอนอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
Have sad ถือไปงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือบางวันวันไหนที่แบบอยากที่จะถือก็เอาไปถือคือตอนนี้เรารู้สึกว่าไซส์25เป็นไซส์ที่โคตรน่ารักเลยอะ
อ่า อืม ใช่
มันเราชอบกระเป๋าใบเล็กอยู่แล้วแม่ชอบกระเป๋าใบเล็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนรอบข้างเราทุกคนก็เป็นคนที่ชอบกระเป๋าใบเล็กก็คือเลยจะแบบว่าล้างสมองกันไปเรื่อยๆตอนนี้ทุกคนก็กลายเป็นว่าถือ
อืม อืม
Birkin ไซส์25กันหมดแล้ว
ตอนแรกไม่เอาเลยนะ25 พอแม่ซื้อปุ๊บนะจะบ่นตลอดมีซื้อทำไม
จริง พอเริ่มอายุขนาดเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าไซส์25เป็นไซส์ที่เหมาะที่สุด
เออ อายุขนาดนี้ <laughs> ขำอ่ะ
คือมันไม่หนักจนเกินไปอย่างเช่น35เราถือไปนานๆมันก็หนักถูกไหมแต่พอไซส์25มันก็อะไรที่เหมาะกับเราแล้วถือได้ทั้งกลางวันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยไปงานก็ได้ไปอีเวนต์ก็ได้คือถือรวดยาวไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อ่า อืมหืมอืม
แล้วมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นกระเป๋าใบเล็กที่ไม่สามารถจุของได้
เออใส่ได้เยอะเลยแหละใส่ได้เยอะ
ถูกไหม มันก็ใส่ได้เยอะแต่อาจจะใส่แท็บเล็ตไม่ได้อันนั้นแน่นอนแต่ใส่
ใช่
iPad mini ได้
ใช่ใช่
ใช่ใส่ iPad mini ได้ใส่โน้ตบุ๊กได้ใส่กล้องได้อะไรเงี้ยมันก็มันขยายตามไอ้นี่ได้อะตามความ
อืม เนี่ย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 เปิดเข้าไป
คือบางคนถือถึงขั้นถือแบบเนี่ย
เนี่ยที่แม่ใส่เนี่ยเนี่ยแม่ใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็มี
แว่นตานี่กระเป๋าตังนางนะคะ
แว่นตา เนี่ยกระเป๋าตังค์เนี่ยกระเป๋าพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
แล้วก็มีแอลกอฮอร์
แอลกอฮอล์จาก Two Oops นะคะ
นี่ตอนนี้เราก็ต้องแบบติดไว้ตลอดเลยติดไว้ต่ลอดเพื่อความปลอดภัยด้วยวัยแม่นี่นะต้องแบบรักษาความปลอดภัยกับตั่วเอง
ใช ใช
ไว้
Two Oops นะคะ
เนี่ยแหละค่ะโอ้โอเค
หอมอันนี้กลิ่นอะไรอะ
เนี่ย ก็บรรจุส่วนใหญ่เนี่ยแม่เนี่ยก็จะใส่ประมาณเนี้ยเนี่ยมันก็ได้เยอะทีเดียวแหละก็คือครบอ่ะเพราะกระเป๋าตังค์แม่นี่ค่ะเก๋ไหมคะกระเป๋าตังค์ค่ะใส่ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
English Pear ใช่ แล้วหนังจระเข้อันนี้ก็เป็นหนังจระเข้ที่มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกว่ามัน
หนังแม่
แล้วมัน มันเท่อะมันเท่ใช้งานง่าย
อืม ใช้ไปแล้วมันจะแบบหนังมันเท่หนังมันเท่ขึ้นเรื่อย
ใช่ใช้งานง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็คือถามว่าโดนน้ำได้ไหมก็ไม่ควรโดนแต่ถ้ามันก็เส้นใช่ก็รีบเช็ดอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความแบบต้องดูแลพอสมควรกว่าใบอื่นๆอาจจะแบบไม่สามารถที่จะแบบว่าโยนทิ้งโยนทั้งได้อะไรเงี้ยก็ต้องดูแลเขานิดนึงเนาะก็อันนี้เป็น
ๆไม่ควร โดนจริงๆต้องรีบเช็ดอืมต้องรีบเช็ด อืม
buckle สีเงินเนาะ
อืม
แล้วก็หนังจระเข้หนังจระเข้อะเขาจะมีรุ่นนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีรุ่น2 จุด
อืม อ่า อ่าชื่ออะไร
เรียกว่า
เดี๋ยวนะสองจุด
พอโรซุสไม่ใช่
ไม่ใช่พอลซุสคือจะเป็นอักซองอย่างนี้อะไรล่ะเดี๋ยว
เป็นสี่เหลี่ยมเกือกม้า แบบ ยากอ่ะคือมันยากคือมันต้องทำความเรียนรู้คือถ้าใครชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
hermes จริงๆอ่ะใช่
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม แมทสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ไอเนี้ยเป็นแบบอย่างนี้อักซองเนี้ยก็จะเป็นโพลซุสก็คือเป็นหนังที่ดีที่สุดแล้วก็สองจุดนี่เอ๊ะชื่ออะไรล่ะโอ้ยเดี๋ยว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 สองจุดต้องนึกให้ได้ต้องนึกให้ได้
จุด อักซอง คือ เนี่ย 2จุดให้ดู ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเออ
เนี่ย2 จุดคือมันจะเป็นเหมือนเขาคล้ายๆเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะรูปแบบหนังที่ไม่เหมือนกัน
ลาย หนังจะไม่เหมือนกัน
ลายหนังไม่ใช่รูปแบบหนัง
อ่า
ลายหนังจระเข้ที่ไม่เหมือนกันอันนี้เป็น2 จุด
อืม ใช่อันนี้สองจุดอันนี้สองจุด
แต่อันไหนที่ดีที่สุด
โพโลซุส
ก็คืออันที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อ่ามันจะลายมันจะสวยมากเลยมันจะเรียงมีเรามีด้วย
เรามีไหม นั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ไปหาก่อนนะสองจุดอุ้ยมันอยู่ที่ปาก
เดี๋ยวไปหา อย่างที่บอก
โทรศัพท์โทรศัพท์มาสิโทรศัพท์สองจุดเรียกว่าอะไรเดี๋ยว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 นะ
คือไม่ยอม
ไม่ยอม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 เดี๋ยวนะคะ
แพ้ นี่คือถึงขั้นโทรถามกูรู
ขอถามก่อนขอถามก่อนเดี๋ยวนะ อืมถามกูรูถามกูรูสองจุดสองจุดไม่ได้ห้ามลืม
มันเรียกว่าอะไรก็จะขออธิบายเพิ่มนิดนึงนะคะเกี่ยวกับ ตัวหนังจระเข้ของ hermes ก็คืออ่ะเดี๋ยวให้เริ่มคือมันยาวมากทุกคน เริ่มต้นทุกคนจะเห็นไหมว่าตรงข้างๆโลโก้ hermes อ่ะ
อย่างใบเนี้ยมีสองจุด
เห็นละเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมี2จุดใช่ไหมตรงเนี้ย
อืม
ซึ่ง2จุดเนี้ยมันก็มีความหมาย2จุดเนี้ยเขาเรียกว่านิโรติคุสเป็นสเกลของหนังถูกไหม
ใช่ใช่เพื่อให้รู้ว่าหนังเป็นหนังอะไร
หนังอะไร
แล้วก็เป็นสายพันธุ์ของจระเข้สายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์อะไร
อ่า ใช่อ่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่มีแค่แบบเดียว
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่มันจะมีทั้งหมด4แบบ
ใช่
แบบแรกที่เป็นสามเหลี่ยมแปะรูปให้ดู
อ่า อ่า
จะเรียกว่าโพลซุส
อ่า
ซึ่งหนังโพลซุสจะเป็นหนังที่ สเกลจะเล็ก
อืม
ถูกไหมจะสเกลจะเล็กที่สุด
ใช่เพราะเป็นจระเข้ตัวเล็ก
ใช่
น้องเล็ก
น้องเล็กส่วนไซส์กลางก็คือไซส์นี้เป็นจุด2จุดที่เรียกว่า
อืม
Niloticus
อ่า
ส่วนสี่เหลี่ยมมันก็จะมีกระเป๋าสี่เหลี่ยมใช่ไหม
อืม
ก็คือจะเป็นใหญ่ที่สุดสเกลหนังใหญ่ที่สุดจะเรียกว่า
ใช่
alligator
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะตัว alligator อ่ะเขาจะใช้กับพวกกระเป๋าใบเล็กๆอย่างเช่นพวกกระเป๋าตังกระเป๋าอะไรเงี้ยเพราะว่าต้นทุนมันต่ำ
อ่าใช่ ต่ำสุด
ต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ย
ต่ำสุดอืม
แล้วโดยส่วนตัวเราอะเรารู้สึกว่าตัว alligator เราไม่ค่อยชอบ
ใช่เพราะมันสเกลมันใหญ่
ใช่สเกลมันใหญ่
ใหญ่แต่แม่ก็มีนะก็มี
เราชอบเนี่ยนะเราชอบเนี่ย Niloticus ไม่ก็ Porosus
ใช่ใช่โพโลซุนที่จะแพงสุดเพราะว่าสเกลมันจะแบบสวยมากอะค่ะสวยมาก
ใช่
แล้วก็จะมีอีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือเป็นเกือกม้า
อ่ะ
อ่ะอันนั้นก็จะเป็นประเภทแบบพวก special order แบบว่าเดี๋ยวสมมติว่าใบหนึ่งเนี่ยหูอาจจะเป็นสีหนึ่ง
Special order อ่ะ
ตัวอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งอยู่ในใบเดียวกันอันเนี้ยค่ะก็เขาก็จะทำสัญลักษณ์ตรงเนี้ยเป็นเกือกม้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยบ่งบอกของพันธุ์ของจระเข้
ใช่ เป็นเกือกม้า นั่นแหละ ซึ่งราคาก็แตกต่างกันด้วยนะ
อืม ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่ากระเป๋าบางใบที่เป็นสีแดงสีอะไรเงี้ยอาจจะมีหนังที่แตกต่างกันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะว่าเป็นหนังอะไรเพราะเวลาแม่ซื้อแม่เขาก็จะถาม
ว่าได้หนังอะไร
ว่าได้หนังอะไรมาเขาตัวเขาก็จะบอกอ๋อวันนี้ได้
อืม
Porosus มาค่ะแม่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไปเพราะราคามันก็จะแตกต่างกันแล้วก็แล้วแต่ความชอบบางคนเขาอาจจะชอบแบบ
อืมอืมอืม อืม
alligator ก็ได้ใครจะไปรู้
มีนะบางคนเขาชอบนะเพราะว่าเออสเกลมันจะเป็นใหญ่ๆ
สเกลหนังมันใหญ่ alligator สีที่เรารู้สึกว่าสวยอะคือสี electric blue
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นสีที่แบบเห็นสเกลใหญ่มาก มันจะแบบชัดมาก
อืมอืมอืม
ซึ่งคนส่วนใหญ่จะชอบสีที่แป๊ดๆแล้วเป็นหนัง alligator อะก็เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูก็ได้ว่า
อืมอืม
electric blue อะเป็นสีอย่างไร
สดใสสดใส
สดใส
อ่า
แต่ของเรารู้สึกไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ของเราเป็นสีไอเนี่ยค่ะเป็นสีอะไรล่ะ
เราเป็น
ดูสิพอเวลามาออกนี่นะมันก็จะเป็นอะไรที่ติดอยู่ที่ปาก
เอาอีกละ <laughs> ไม่ คือเราต้องอธิบาย ให้ฟังก่อนว่าตัวคือ Hermes เองอ่ะเขาจะมีชื่อสัญลักษณ์ คือเขาจะมีชื่อบ่งบอกของเขาในทุกๆอย่างแม้กระทั่งชื่อสี ซึ่งสีเนี่ยปวดหัวมากสี Mykonos
อืม มิโคนอสสีมิโคนอสโอ๊ยตายแล้วจะบ้าตาย
คือสีเขาก็จะแบบเป็นสีที่แบบ ชื่อเขาก็จะมีชื่อเรียกอ่ะ ซึ่งก็ต้องคอยไปจำกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยสีได้
ใช่ใช่ แล้วบางทีแต่ละสีนะราคาก็ไม่เหมือนกันอีกอืม
ไม่เหมือนกันก็เพราะว่ามันก็อยู่ตามสเกลหนังตามสเกลหนังที่เราบอกอะเนาะก็นี่แหละก็เป็น
ใช่ใช่โอ้ปวดหัว
ข้อทิปเล็กๆ แบบเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับหนังจระเข้ของ Hermes เนาะแต่ถ้าใครอยากให้เราลงรายละเอียดกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบหาข้อมูลมาเพิ่มแล้วมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกทีเนาะ
นี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆจากเรานะเราไม่ได้กูรูนะคะแม่ต้องออกตัวก่อนเออพื้นฐานออกตัวก่อน
ใช่ พื้นฐานอันนี้พื้นฐาน คือเรารู้ตามที่เราซื้อนั่นแหละ
ใช่ใช่
ประมาณนี้เนาะสำหรับหนังจระเข้แล้วก็กระเป๋า
อืม
Birkin ไซส์25 นะคะ
อืม
สังเกตได้ว่าจะเป็นสีดำทั้งหมด เพราะมันเป็นสีคลาสสิก แล้วก็เป็นสีที่ใช้ได้ทุกวัน แล้วก็เข้ากับทุกๆทุกๆชุด ทุกๆ outfit เนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นกระเป๋า Birkin ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนซื้อเป็นชิ้นแรก ถ้าใครกำลังมองหากระเป๋า Hermes ก็อยากจะให้ซื้อแบบ
อืม
Birkin สีดำอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่า safe สุดอยู่ในแบบ safe zone อ่ะ
อืม
ก็
แม่นะโชคดีมากลูกใบเนี้ยบอกก่อนเป็นหนังจระเข้และไซส์25ที่ได้มาที่เขาผลิตแรกๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นราคาที่ได้นะโอ้โหน่ารักมากบอกเลยคือตอนเนี้ยราคามันอีกเท่าหนึ่งแล้วอ่ะเอออีกเท่าจริงๆตอนนั้นคิดแล้วคิดอีกจะเอาไม่เอาดีเอาไม่เอาดีอะไรอย่างเงี้ยจนเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยถ้ามันยังไม่มีก็ซื้อไปเลยมันก็เลยทำให้เหมือนกับเราโชคดีว่าได้เข้ามาแบบราคาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละอันเนี้ยประวัติของอันนี้นี่ใบแรกเลยนะจระเข้ใบแรกของแม่อือหือ
นั่นแหละ นั่นแหละ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ หวังว่าอาจจะทำให้ทุกคนได้ตัดสินใจซื้อกระเป๋า Birkin ได้มากขึ้นเนาะหรือว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาไว้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบเนาะ
อืมได้
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย